สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวการดาสุวรรณชื่นค่ะ ชื่อเล่นชื่อลิตเติ้ลค่ะ จบจากโรงเรียนเบญจมาราชานุสรณ์ค่ะ สายวิทย์คณิตค่ะ ระยะเวลาที่เรียนที่นี่ก็เกือบ3 เดือน สอบเข้าได้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีหลักสูตรอินเตอร์ BBA ค่ะ ตอนแรกที่มาก่อนที่จะมาเรียนที่นี่อะค่ะ ก็จะเข้าอินเตอร์อยู่แล้ว ก็ไปเรียนที่อื่นมาแล้วแบบเรียนเป็นปีๆคะแนนก็ยังอยู่ที่เดิม แล้วก็อ่านเองบางทีอ่านเองก็อ่านแบบผิดๆคะแนนก็ไม่ขึ้นสักทีนึงก็แบบเครียดมากหลังๆมันก็แบบเริ่มใกล้วันที่แบบเริ่มเป็นช่วงแบบ3 เดือนสุดท้ายแล้วก่อนที่จะยื่นคะแนนก็เลยเครียดมากก็เลย search อินเทอร์เน็ตดูก็มีหลายที่มาก ก็คือบางที่เราก็เคยไปลองเรียนมาแล้ว ก็เลยไปถามรุ่นพี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเออ KhruHuang ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองมาที่นี่ดูอะค่ะ ก็คือพอมาที่นี่ก็คือแบบบรรยากาศแรกที่เข้ามาก็คือแบบเฮ้ยทุกคนที่นี่เครียดมากเคร่งมากแล้วคือแบบเด็กที่นี่ดูเก่งมาก แล้วก็มาคุยกับคุณลุงคุณลุงก็ให้แบบคำปรึกษาที่ดีมากก็เลยตัดสินใจที่จะเรียนที่นี่ คือช่วงแรกเลยเนี่ยก่อนที่จะเรียนเดือน October เดือนตุลาเนี่ยค่ะก่อนที่จะสอบก็คือเรียนช่วงปลายกันยา ระยะเวลาแค่ 20 วัน ก็คือท่องศัพท์มาเรียนแบบสม่ำเสมอเลยตามที่คุณครูบอกก็คือแบบทำทุกอย่างครูบอกว่าเออต้องอ่านอย่างนี้ต้องฝึกยังไงอะไรอย่างนี้ก็ทำตามครูระยะเวลาแค่นั้นก็คะแนนขึ้นมา 150 คะแนนค่ะ จาก 320 เป็น 470 ค่ะ ก็คือที่ชอบที่นี่นะคะ ก็คือชอบบรรยากาศการเรียนคือแบบเพื่อนทุกคนที่นี่แบบตั้งใจเรียนมากแล้วคือบางคนก็มาจากที่ไกลๆบางคนก็คือมาจากญี่ปุ่น หรือว่าบางคนก็มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้แบบมีความรู้สึกว่าแบบบรรยากาศเนี่ยมันแบบค่อนข้างที่จะกดดันให้เราอ่านหนังสือเพราะทุกคนเก่งมากคือเข้ามาวันแรกก็แบบเฮ้ยทุกคนตอบได้หมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามทำให้แบบได้เท่าเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ครูกับคุณลุงเข้มงวดมาก คือแบบทุกครั้งที่มีการเรียนก็จะมีการ test ศัพท์ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้ศัพท์เยอะมากๆตอนที่เรียนอะไรเงี้ย แล้วก็พอมาเรียนบ่อยๆ ครูเขาก็จะมี skill การอ่านแบบฝึก skill การอ่านของเรา มีเทคนิคว่าแบบต้องทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็แบบพอเดือนพฤศจิกาก็ได้คะแนนแบบสูงมากๆ ก็คือดีใจมากๆ คือได้1,180 คะแนน ซึ่งแบบดีมาก คือดีสำหรับหนูมากๆ พอจบเดือนธันวาไปก็แบบมีการเตรียมสัมภาษณ์ค่ะ ที่นี่ก็มีการติวสัมภาษณ์ให้ด้วย ก็คือว่าคุณลุงก็จะแบบเชิญคณะอาจารย์ของแบบจากมหาลัยที่เมืองนอกอะไรเงี้ยมาช่วยติวให้อะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบเขาจะชี้จุดบกพร่องของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเอากลับไปแก้ค่ะ แล้วก็แบบมีการเตรียมคำถาม มีการแบบซักซ้อม แล้วก็มีการแนะนำด้วยสำหรับเด็กบางคนที่แบบว่าไม่รู้ตัวเองอย่างตอนแรกหนูก็แบบคิดมาตลอดว่าอยากเรียน international business อะไรเงี้ย แต่พอมาคุยกับคุณลุงจริงๆถึงจะรู้ว่าเออเราชอบ marketing อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่ดีมากๆ ก็แนะนำสำหรับน้องๆนะคะ ที่คิดว่าแบบตัวเองไม่เก่ง ตัวเองเรียนอยู่โรงเรียนไทย แบบ อย่างพี่เนี่ยเรียนโรงเรียนไทยและโรงเรียนพี่ไม่เคยมีใครสอบเข้าอินเตอร์มาก่อนเลยอะไม่เคยมีใครสอบ SAT มาก่อน ก็แบบยังทำได้ เพราะว่าแบบมาปรึกษาคุณครูกับคุณลุงอะค่ะ ก็แบบว่าต้องขอบคุณที่นี่มากๆ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนสนใจที่จะสอบเข้าหลักสูตรอินเตอร์ก็แนะนำให้มาเรียนที่แคมปัสเซ็นเตอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ